เวียดนามนั้นก็เหมือนกับประเทศอื่นๆทั่วโลกรวมถึงบ้านเรานะครับที่การเรียกบริการรถยนต์โดยสารรวมถึงรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือนั้นกำลังได้รับความนิยมอย่างสูงครับแต่ว่าล่าสุดนี้กระทรวงคมนาคมของเวียดนามได้ประกาศยุติการจดทะเบียนรถยนต์ใหม่ที่จะเข้าร่วมในแอปพลิเคชันเหล่านี้หลังจากจำนวนรถยนต์นั้นเติบโตเร็วเกินไปจนถนนหนทางต่างๆไปจนถึงการดูแลของเจ้าหน้าที่ตามไม่ทันครับ กระทรวงคมนาคมของเวียดนามประกาศงดออกใบอนุญาตใหม่ให้กับรถยนต์ของผู้ให้บริการเรียกรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันจำนวน 7 บริษัทครับได้แก่ Uber Grab และบริษัทสัญชาติเวียดนามอีก 5 ราย หลังจากจำนวนรถยนต์ที่ให้บริการในลักษณะนี้ใน 3 เมืองใหญ่ครับก็คือที่กรุงฮานอย นครโฮจิมินห์และจังหวัดแข็งหว่า เมืองท่องเที่ยวทางตอนใต้ของภาคกลาง มีจำนวนทะลุ 13,500 คัน จากข้อมูลล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนนะครับโดยปัจจุบันในกรุงฮานอยมีจำนวนแท็กซี่อยู่ประมาณ 19,200 คันจาก 77 บริษัท ซึ่งในจำนวนนี้เป็นรถที่ให้บริการผ่านแอป 7,000 คันครับ การตัดสินใจครั้งนี้มีขึ้นหลังจากหน่วยงานด้านการขนส่งของกรุงฮานอยและนครโฮจิมินห์ได้เสนอให้รัฐบาลกลางออกกฎระงับการขยายตัวของรถยนต์ที่ให้บริการเรียกแท็กซี่ผ่านแอปโดยให้เหตุผลนะครับว่าถนนหนทางนั้นไม่เพียงพอต่อการรองรับนอกจากนี้ยังทำให้เกิดความขัดแย้งกับบริษัทแท็กซี่และการขนส่งในรูปแบบดั้งเดิมด้วยครับ ขณะเดียวกันครับนอกจากความขัดแย้งของรถยนต์โดยสารแล้วยังเกิดความขัดแย้งระหว่างผู้ให้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้างด้วยเช่นกันเพราะทั้ง Grab และ Uber ต่างก็มีบริการรถจักรยานยนต์รับจ้างผ่านแอปที่เรียกว่า Grab Bike และ Uber Moto ครับ